เมื่อพูดถึงเครื่องทองเหลืองนะครับ ใครๆก็คิดว่าเป็นของที่หาซื้อได้ทั่วๆไป ไปที่ไหนก็เจอหาซื้อที่ไหนก็ได้ แต่รู้ไหมครับว่าเครื่องทองเหลืองนะครับ มีสิ่งที่ทรงคุณค่าและหายากที่สุดนั่นก็คือ ภูมิปัญญาและสองมือของช่างฝีมือระดับครูนั่นเองนะฮะ หมู่บ้านหัตถกรรมทองเหลืองที่สุดท้ายของเมืองสยามของบ้านเรา ณ บ้านปะอาว จังหวัดอุบลราชธานี หลังจากที่อกหักนะครับจากผามองอีแดงไปเมื่อเช้านะฮะเราก็ต้อง move on กันต่อไปนะครับพี่เอกนะครับก็เลยขับรถลงออกมาจากเขานะครับเพื่อเดินทางต่อไปที่จังหวัดอุบลราชธานีกันเลยนะครับและก็เหมือนผีซ้ำดำพลอยนะฮะด้วยความที่เราออกกันแต่เช้าลงเขามาเนี่ยหาร้านข้าวกินยากแบบมากๆๆๆๆนะครับไม่รู้ว่าจะด้วยสถานการณ์ไทยเขมรหรือเปล่านะฮะร้านเลยไม่เปิดนะครับเพราะร้านอาหารส่วนใหญ่ยังไม่เปิดนะครับก็เลยต้องใช้ชีวิตบนรถนะฮะวนขับรถกันไปเกือบ3ชั่วโมงกว่าจะเจอร้านส้มตำข้างทางแวะทานข้าวกินส้มตำชาร์จพลังกินโซเดียมฉ่ำๆเข้าร่างกายกันก่อนนะก่อนจะหมุนล้อกันต่อไป และสถานีต่อไปของเราก็คือบ้านปะอาวจังหวัดอุบลราชธานีนั่นเองนะครับจากที่พี่เอกหาข้อมูลมานะฮะเห็นว่าเป็นชุมชนช่างฝีมือชั้นเอกของเมืองไทยนะฮะแล้วมีพิพิธภัณฑ์ด้วยบอกเลยว่าของชอบพี่เอกเลยนะครับว่าพี่เอกชอบดูพิพิธภัณฑ์มากนะฮะ และอยากจะบอกว่าทางเข้าเนี่ยโคตรงงนะฮะงงนิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยมากนะฮะ มุดนั่นออกนี่นะฮะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหลายตลบเลยนะครับแต่สุดท้ายนะฮะเราก็มาถึงจนได้นะครับอยากจะรู้เหมือนกันว่าข้างในมันมีอะไรนะฮะมาตามพี่เอกมาเลย ถึงแล้ว <laughs> แป๊บนึงนะ ตอนนี้นะฮะก็ จากที่เปลี่ยนแผนกันไปเรื่อยแต่อันนี้คืออยู่ในแผนนะ ตะกี้คือเราไม่ได้เข้ามาผามอยแดงเลยเข้ามาที่อุบล วันนี้ตั้งใจมา รถมานะ <laughs> อ่ะ บ้าน ปะ บ้านอะไรนะ
ปะอาว
บ้านปะอาวนะเป็นประวัติศาสตร์ของคนพื้นที่แถวนี้นะที่ทำเกี่ยวกับอะไรนะแป้ง
เรื่องทองเหลืองค่ะ
ที่จะเป็นต้นตำรับนะทำเกี่ยวกับเครื่องทองเหลืองที่แบบเริ่มต้นจากการปั้นดินอะไรเดี๋ยวเราจะมาดูกันคือจริงๆเป็นความอยากรู้ส่วนตัวแล้วเข้ามา จริงๆแล้วคือเขาปิดนะต้องโทรมาแจ้งก่อนว่าจะต้องมาแล้วก็พอดีโทรเมื่อกี้นี้เขาบอกว่า หลวงพ่อที่ดูแลตรงนี้อยู่ ก็เลยเที่ยวแบบติดแกรมนะครับเที่ยวแบบ2คน <laughs> ทั้งหมดนี้เป็นพื้นที่ของเรานะก็เดี๋ยวจะไปเดินดูว่า มีอะไรยังไงบ้างเนาะไปดูกัน แต่จริงๆนะจะบอกว่า จุดเด่นเลยนะป่ะต้นไม้ใหญ่มากนี่คือต้นไม้โบราณเยอะนะครับ พี่ชอบแบบเป็นคนชอบต้นไม้เนาะเนี่ยดูสิ แป้งมาดูข้างนอกนะดูข้างนอกนะต้นไม้ใหญ่ๆแบบ เป็นแบบน่าจะเป็นสถานปฏิบัติธรรมด้วยครับอันนี้เป็นศูนย์เนี่ยครับเขาเขียนไว้ศูนย์อนุรักษ์หัตถกรรมหล่อทองเหลืองบ้านปะอาว สวัสดีครับขอเดินดูได้ใช่ไหมครับ เรื่อยๆได้เลยเนาะ <laughs> ขอบคุณครับ มีพี่เขาอยู่ด้วยครับขอโทษขออนุญาตนะครับ และที่นี่นะครับก็คือศูนย์อนุรักษ์หัตถกรรมทองเหลืองบ้านปะอาวจังหวัดอุบลราชธานีนะฮะและที่นี่นะฮะเป็นหมู่บ้านหล่อทองเหลืองนะครับแห่งสุดท้ายของประเทศไทยแล้วนะครับเพราะว่าหมู่บ้านนี้นะจะคล้ายกับหมู่บ้านทอผ้าไหมท่าสว่างที่จังหวัดสุรินทร์นะฮะตรงที่ว่านะฮะเขามีภูมิปัญญาเฉพาะถิ่นที่เกือบสูญหายแต่กลับมาได้นะฮะเกือบหลับแต่กลับมาได้เนอะสามารถสานต่อกลับมาได้แล้วก็เป็นภูมิปัญญาของท้องถิ่นนั่นเองนะครับซึ่งภูมิปัญญานั้นก็คือการหล่อทองเหลืองแบบขี้ผึ้งหายนั่นเองนะฮะซึ่งเดี๋ยวขั้นตอนเนี่ยพี่เอกจะค่อยๆเล่าให้ฟังแต่จะบอกว่าสินค้าทองเหลืองที่นี่เนี่ยได้ขึ้นคอลัมน์ของ Vogue Thailand มาแล้วนะครับ มีออเดอร์จากลูกค้าต่างประเทศอยู่ตลอดเวลานะครับบอกเลยว่าแกลมมาก เข้ามาดูวิธีการทำเหมือนกระดิ่งระฆังเนี่ยแบบเนี้ย นะครับที่เราไป แขวน เนี่ยทำจากที่นี่เป็นภูมิปัญญาของที่นี่หมดเลยนะครับก็จะมีพี่ๆนั่งทำกันอยู่ตรงนี้ ใช่ไหมแล้วก็ เที่ยวแบบเงียบๆมากเลยไม่มีใครเลย ดีมาก ดีมากแล้วเนี่ยเวลาเราไปแบบเหมือน อะไรนะ <laughs> ขอพรพระ สั่นกับ ให้เสียงก้องกระนันกังวานใช่ไหมส่วนใหญ่ส่วนหนึ่งอ่ะก็มาจากที่นี่เหมือนกันนะอันนี้จะเป็นแบบ original one นะ original one จะแบบมีความเป็นเอกลักษณ์เห็นปะตัวระฆังจะมีความเป็นเอกลักษณ์เป็นทรงอะไรไม่รู้เนี่ยแต่ว่าทรงเนี่ยจะไม่ค่อยเห็นกันในตลาดทั่วๆไป นะครับ แล้วก็จะมีการทำเครื่องทองเหลือง ดูสิ อันนี้เป็นที่ขึ้นชื่อของจังหวัดอุบลเลยนะครับ แข็งแรงนะ 1,900ก็ไม่แพงนะครับ ก็มี กระดิ่งโดเรมอนนะครับใช่ไหม เสียงกระดิ่งระฆังกังวานมากพี่เขาอนุญาตแล้วขออนุญาตนะครับ แต่ที่นี่มีเครื่องทองเหลืองแบบหลายๆแบบขออนุญาตนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะแป้งที่แบบเครื่อง
เครื่องลงยา
ลงยา
เครื่องหมักเครื่องภาษีเครื่องหมัก
หนักมาก ทองเหลืองทั้งแท่ง ทองเหลืองทั้งแท่งเลย
เหมือนชุดหมากเลยอะ
เหมือนจุดหมาก ขออนุญาตนะครับมาดูแลขออนุญาตไปก่อน <laughs> อุ๊ย อันนี้คือรางวัลสุพรรณหงส์เหรอ
รางวัลนะ
รางวัลนาคราชเนี่ย
นี่ดูพี่ครับดูสิครับ
อ๋อคุณบุญมีเนี่ยครับคุณ
ก็พี่ที่อยู่ข้างหน้า
อยู่ข้างหน้าใช่ไหม อยู่ข้างในเมื่อกี้นี่เหรอ
พี่ที่เขาบอกเข้ามาดูได้พี่คนนี้ใช่พี่คนนี้
อ๋อเขา ตัวจริงเสียงจริงอยู่นี่ ที่ได้รางวัลนาคราชนะครับสาขาศิลปะและวัฒนธรรมอีสานจังหวัดมหาสารคามเอ้าอยู่มหาสารคามอ๋อจากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม มหาสารคามนะครับ
นี่คือรางวัล
อุ้ยอันนี้เก๋อยู่นะ บ้านก็จะมีความวินเทจหน่อยหนึ่งนะ ถ้าเอาไป จัดตั้งไว้ดูสิมีโทอันนี้มัน โทษนะครับ อันนี้ก็เป็น เชิงเทียนเนาะ ก็มาเลือกซื้อแต่จะมั่นใจได้เลยนะมาที่เนี่ยของแท้ ของแท้แน่นอนตีตีตบๆอยู่ตรงนี้เดี๋ยวจะไปดูด้วยว่าเขาทำกันยังไง อะไรอุ้ยดูแป้นดู
อ๋อรู้แล้วเหมือน
ดูมีลายแบบ เป็นลายสลักตอกเป็นตอกลายอ่ะ
ที่ยาสูบอะเหมือนที่พ่นยาสูบ
อ๋อเหรอ มีฉาบด้วยทองเว้ย
ฉาบ
ครกทองทองเหลือง
ทองเหลือง
เฮ้ยมันของแท้ หนักจริง ใครอยากได้ครกทองเหลืองก็บ้านปะอาวนะฮะ สงสัยกันมาแล้วใช่ไหมครับว่างานหล่อขี้ผึ้งไหเนี่ยมันคืออะไรนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันเลยไปหาข้อมูลมาให้นะครับมาเดี๋ยวพี่เอกจะเล่าให้ฟังนะครับไอ้ขี้ผึ้งไหเนี่ยมันก็คือเทคนิคการหล่อโลหะระดับ master class นะฮะที่มีกันมาหลายๆพันปีแล้วนะฮะตั้งแต่ยุคเมโสโปเตเมีย อินเดียกรีกอียิปต์แอฟริกาหรือจีนนะฮะตั้งแต่เป็นเครื่องประดับยันเทวรูปเลยนะฮะและมักจะเป็นงานระดับชนชั้นสูงด้วยนะครับเทคนิคนี้นะฮะพี่เอกจะเล่าให้ฟังแบบสั้นๆนะก็คือเราเนี่ยปั้นต้นแบบมันจากขี้ผึ้งก่อนนะฮะเพราะขี้ผึ้งเนี่ยแกะง่ายเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆได้หมดเลยนะครับแล้วก็เอาไปหุ้มด้วยดินหรือปูนเป็นพิมพ์นะครับจากนั้นนะฮะเผาขี้ผึ้งให้ละลายออกเหลือช่องว่างเป็นรูปร่างเดิมนะครับสุดท้ายนะก็เทโลหะหลอมเหลวลงไปนะครับพอเย็นก็ทุบพิมพ์ออกฮะจะได้งานโลหะที่สวยคมชัดเก็บรายละเอียดได้หมดนะฮะแม้ชิ้นงานที่ซับซ้อนแค่ไหนก็ตามและที่สำคัญนะฮะเทคนิคนี้ครับคืองาน handmade 100% นะครับทุกชิ้นเนี่ยจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่ได้ออกแบบเป็นบล็อกแบบโรงงานเพราะเสร็จงาน1ชิ้นนะฮะก็ต้องนับ1ใหม่ตั้งบล็อกใหม่ทั้งหมดบอกเลยว่ามาซื้อที่บ้านปะอาวเนี่ยคุณจะได้ของ Limited Edition อย่างแน่นอนนะฮะ อันนี้คือเป็นงาน handmade ของแท้ไม่มีงานอุตสาหกรรมเครื่องจักรอะไรใดทั้งสิ้นนะครับ อันนี้ตะกี้ถามคุณพี่เขานะครับก็คืออันนี้คือแม่พิมพ์กระดิ่งก็จะเป็นกระดิ่งทรงที่เราเห็นเมื่อกี้นี้เนาะที่เราถ่ายให้ดูกันเนี่ยก็จะปั้นทีละมือเป็นงานแบบ หนึ่งอันไม่เหมือนกัน หนึ่งอันไม่เหมือนกันนะครับ จริงๆน่าจะ พี่คิดว่าน่าจะสั่งทำได้ด้วยนะ เพราะว่าเป็นการทำมือ 100% ใช้ทองเหลืองทำเนี่ยปั้น แบบโบราณเลยอันนี้เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านเดี๋ยวจะขึ้นไปดูด้วยนะครับเพราะว่าเขาจะมีวิธี หล่ออันนี้คือเป็นแม่พิมพ์แล้วก็ขึ้นรูปตามใจชอบแล้วก็ไปตอก โอ้ยก็ตื่นเต้นอยู่นะ มันก็แบบ ไม่คิดว่าจะได้มาเห็น <laughs> อันนี้แบบ เริ่มต้นจากอันนี้เนาะดูสิ
ก็คิดดูพี่ขายตัวนี้อยู่กระดิ่งตัวเนี้ย
ครับ
เราขายใบหนึ่งมันเป็นงานสองกลุ่มใช่ไหมแต่พี่ขายอยู่นี้450 450สมมติลูกค้ามาถามว่าลดได้ไหมครับ
ครับ ครับ ทำไม
พี่ก็เลยบอกว่าเออพี่ทำเองขายเองก็ลดให้400ได้ไหมได้เนี่ย
ใช้เวลา กว่าจะเสร็จหนึ่งใบใช้เวลาเท่าไหร่ครับ
ใบหนึ่ง
ใช่
คือมันถามไม่ได้เป็นใบเพราะพวกพี่ทำเป็นขั้นตอน
อ๋อเข้าใจคือหมายความว่าถ้าเอาบ้านๆนะกว่าจะเสร็จหนึ่งใบอะวันหนึ่งไม่เสร็จ
ใบหนึ่ง ใบหนึ่งเสร็จคือขั้นตอนพวกหุ้มดินพวกอะไรแต่เรา
เพราะมันมีขั้นตอนหนึ่งก็ทำหลายๆทีหลายๆทำไปเยอะๆโอ้โห
24ขั้นตอน 24ขั้นตอนต่อชิ้นหนึ่ง
เรางานเป็นงาน handmade ไง
ใช่
ก็เลยคิดว่าให้มาดูวิธีการทำอะคือใช้มือทุกขั้นตอน
ใช่
300-400ไปต่อเขาเลย
ไม่เนี่ยถ้าพูดถึงตัวเนี้ย450มาแพงไหม
ไม่แพง
แต่
มาดูขั้นตอน
เวลาพี่ขายนะถามว่าของมันหมดเพราะช่วงนี้ดำนาไงก็เลยเหลือของให้เลือกไม่เยอะ
อ๋อ แต่บางทีนะผมมองว่าเขาก็ไม่รู้ด้วยนะว่าผลิตจากที่นี่จริงๆแล้วก็มีกรรมวิธีแบบไม่ใช่อุตสาหกรรมอ่ะเขาจะได้เห็นคุณค่าด้วยเนาะ
บางคนที่เขา
อันนี้เป็นกลึงพิมพ์ ดีครับเข้าไปได้ไหมครับ
ได้ตามสบายเลย
อันนี้ขั้นตอนอะไรครับคุณพี่
อันนี้ทำลูกกระดิ่งลูกตีข้างในมันเนี่ย
อ๋อ
ทำเป็นขี้ส่วนตัวนี้ที่เขาทำนี่เป็นลูกกระพวน ตัวที่ใหญ่ๆนั่น
อันนี้คุณพี่ในรูปใช่ไหมครับ
ใช่อันนี้เป็นโคมไฟของชาวต่างชาติที่มันเป็นออเดอร์ของ
สวัสดีครับ <laughs>
คนอเมริกา
อ๋อ
ถ้าออกมาแล้วมันก็จะเป็นตัวนี้
แล้วก็จะเป็นเอาแล้วขัดให้มันก็จะเป็นทองเหลือง
ใช่ก็ทำแม่พิมพ์ก่อน
อ๋อ
อันนี้เราทำขี้ผึ้งเสร็จแล้วก็เอาไปเผาไฟแล้วก็เททองเหลืองลงไปแทนที่นะ นี่เขาเรียกว่ารอแบบขี้ผึ้งหาย
อืม ใช่ขี้ผึ้งหายใช่ไหม
รอแบบขี้ผึ้งหายก็ใช้ขี้ผึ้งเป็นแม่แบบ
แล้วที่นี่นะครับไม่ปล่อยให้ภูมิปัญญาขี้ผึ้งหายเนี่ยหายไปกับขี้ผึ้งนะครับเพราะว่าทางหมู่บ้านนะครับเขาก็มี QR code ที่ลิงก์ไปยังวิดีโอสาธิตกระบวนการการหล่อทองเหลืองนะครับที่พี่เอกเล่าให้ฟังคร่าวๆไปแล้วเนี่ยสามารถสแกน QR code นะฮะเข้าไปดูในลิงก์ได้เลยนะครับลิงก์ปลอดภัยนะซึ่งเป็นลิงก์ของ YouTube นะครับถือว่าเป็นชุมชนที่ทันสมัยนะผสมผสานระหว่างภูมิปัญญาท้องถิ่นดั้งเดิมนะครับกับการสื่อสารแบบดิจิทัลได้อย่างดีนะฮะซึ่งน่าประทับใจมากๆเลยนะครับ
งานโบราณมันหลายขั้นตอนไม่เหมือนของโรงงาน
ใช่ อันเนี้ยคือต้องถ่ายขั้นตอนนะ เห็นคุณค่า หนึ่งอันก็จะไม่ซ้ำกันเลย
ก็ทำพร้อมกันมันก็ไม่เหมือนกันแต่ใกล้เคียงกันแค่นั้น
<laughs> ครับ ใกล้เคียงใกล้เคียงใช่
ไอ้ตัวนี้มันจะอยู่ตรงนี้ เป็นงานออเดอร์ของอเมริกา
อ๋อของแบรนด์อะไรครับ
อเมริกา
อ๋อเขาสั่งเลยเหรอ ก็คือทำส่งออกด้วย
ใช่ แต่เป็นอย่างเงี้ย
อ๋อนี่ก็คือเขามาสั่งที่นี่
มันโกไฟ ครับ ก็อยู่อเมริกา
ไม่ธรรมดา
พวกนี้เขาทำเสร็จมันมีลูกค้าอยู่ที่อเมริกาเขาก็สั่งออเดอร์
ครับ
พอออเดอร์เสร็จเขาก็สั่งเราทำ
อืม ลง Vogue ด้วยอ่ะ
เอวเอาวอล์กด้วย
ฮะ ใช่ใช่ไหม
ยอด
ลง Vogue ไทย ไม่ธรรมดา
ฉีกได้
ฮะ
ฉีกได้
ปกติเปิดให้เข้าชมทุกวันอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ครับวันหยุด
ตะกี้ผมโทรมาเขาบอกว่าคนที่รับโทรอยู่ชุมพร
อ๋อ
คือใครอ่ะ
ใช่
หรือเรามาผิดที่ มันมีสองที่เหรอครับมีที่เดียว
ที่เดียว
อ๋อ
เขาบอกให้หลวงพ่อติดต่อกับหลวงพ่อหลวงพ่อเปิดให้
ให้หลวงพ่อเป็นคนเปิดประตู
หลวงพ่อ
ใช่วัดบูรพา
อ๋อนี่ไง
อ๋อนี่พิพิธภัณฑ์นี่
อ๋อมันมีสองจุดอันนี้คือจุดทำเลยอันนั้นคือพิพิธภัณฑ์
พิพิธภัณฑ์นั้นคือเขาเก็บสะสมของเก่าของโบราณอีสานนะมันจะมี
อ๋ออันนั้นไปดูได้ใช่ไหมครับก็ไปดู
ถ้าหลวงพ่ออยู่ก็โอเค
อ่ะเดี๋ยวจะแวะไปดูอันนั้นอีกที่หนึ่ง
เพราะว่าเขายังไม่ได้เปิดเป็นทางการแต่ถ้าไปดูเขาก็เปิดประตูให้ดู
เดินไปได้ปะครับ
มันจะไกลกว่าถ้าขี่รถไปเขาที่ไป
ถ้าจะกลับก็เอารถเข้าไปจอดในวัดเลยก็ออก
อ๋อวัดบูรพาใช่ไหมครับ
ใกล้ๆนี่แหละวัดทางเข้าเข้ามา
อ่าโอเคครับขอบคุณนะครับ ก็ได้เห็นภูมิปัญญาชาวบ้านจริงๆกว่าจะมาเป็นระฆังหรือเป็นเครื่องทองเหลืองหนึ่งอันน่ะ เพราะมันยากนะมัน24ขั้นตอนแล้วก็ขั้นตอนเยอะแยะมากมายเลยจริงๆนี่ก็เป็นศูนย์เรียนรู้อยู่แล้วนะครับแต่ว่า เหนื่อย <laughs> ทำไมเหนื่อยล่ะร้อนเหรอ ถ้ายังไม่มีใครเข้ามาสักเท่าไหร่ถ้าเกิด ใครผ่านมาอุบลเนาะ ก็มาที่อะไรนะ บ้านปะอาว ก็แวะมาซื้อกระดิ่งที่ทำเป็นทองเหลืองแท้แน่นอน 100% แล้วก็มาเลือกอันที่ชอบ ไปซื้อกระดิ่งไปกวักเงินกวักทอง เรียกเงินเรียกทองเข้าบ้านนะครับ เดี๋ยวไปช่วยอุดหนุนเขาสักอันนะ เลือกให้หน่อย ว่าไม่แจกได้ไหมไม่แพง
อันไหน นี่ไหม
ได้
ค่ะพี่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
เอาไปแขวนหลังคอนโด
ได้ ขอบคุณนะคะ
<laughs> ครับโชคดีนะครับ
จ้า